สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ อัปเดตข่าวของทาง MCU กันบ้างครับ รู้สึกว่าผมตกข่าวนี้กับซีรีส์เรื่องใหม่เกี่ยวกับประเทศวากันดาไปเลยครับผม โดยมันมีซีรีส์ใหม่ออกมาครับ ซึ่งจะมีชื่อว่า Eyes of Wakanda นั่นเองครับ ซีรีส์แอนิเมชันเรื่องแรกของ Black Panther ที่เตรียมจะเข้าฉายใน Disney Plus ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ Eye of Wakanda ครับ ต้องบอกเลยว่าแค่ตัวชื่อซีรีส์ก็น่าสนใจมาก ๆ แล้วครับ โดยโปรเจกต์นี้ครับ มีประกาศออกมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม โดยผู้อำนวยการสร้างอย่าง Brad Winderbaum ซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสตรีมมิ่งทีวีซีรีส์และแอนิเมชันของ Marvel Studio ครับ โดยเขาได้เผยว่าเมื่อเร็ว ๆ มานี้ซีรีส์แอนิเมชัน Black Panther เรื่อง Eyes of Wakanda ได้รับไฟเขียวแล้ว ซึ่งในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทาง Comic Book เพื่อโปรโมทซีรีส์ Echo ที่เริ่มฉายกันไปแล้วตอนนี้วินเดอร์บลัมได้พูดถึงเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่เรากำลังผลิตร่วมกับ Proximity Media โดยมีไรอันคูกเลอร์เป็นหนึ่งเดียวของผู้อำนวยการสร้างของเรา วินเดอร์บลัมอธิบายว่าเขาได้เสนอโปรเจกต์นี้ให้กับไรอัน และไรอันก็ได้เสนอมันให้กับเควินพ่อใหญ่ประธานใหญ่ของเรา และพวกเขาก็แบบว่าเรามาทำมันกันเถอะสำหรับไรอันคูกเลอร์ครับ หากเพื่อนๆจำกันได้ เขาก็คือผู้กำกับที่ทำให้ Black Panther ทั้งสองภาคประสบความสำเร็จมาแล้วนั่นเอง แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาได้ทำให้วากันดาเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่งมากๆของ MCU นั่นเองครับ วินเดอร์บัมยังพูดต่อไปอีกครับว่า Eyes of Wakanda จะไม่เหมือนกับสิ่งที่แฟนๆ เคยจินตนาการมาก่อน ผมไม่อยากจะพูดมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เขาก็ยังกล่าวเสริมต่อไปอีกครับว่าต้องยอมรับเลยว่ายังไม่ค่อยมีใครที่จะทราบเกี่ยวกับซีรีส์แอนิเมชันของ Black Panther มากนัก ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผมเองก็ไม่รู้เลยจนผมได้มาเจอกับข่าวลือที่จะเอาไว้เล่าในช่วงท้าย มันได้ยึดโยงมาจนผมนั้นเจอกับซีรีส์อันนี้เข้า วินเดอร์บัมได้เสริมต่อไปอีกครับว่า ไม่ว่ามาเวลจะแชร์แนวคิดต่อไปนี้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์ว่า ตลอดประวัติศาสตร์ของวากันดาจะมีนักรบผู้กล้าหาญได้รับมอบหมายให้เดินทางไปทั่วโลก เพื่อตามหาสิ่งประดิษฐ์ไวเบรเนียมที่แสนจะอันตราย นี่คือเรื่องราวของพวกเขา แต่ก็ไม่มีสิ่งใดแน่นอน จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกอัปเดตออกมาอีกทีมากกว่านี้ ซึ่งหากจะใช้โครงเรื่องนักรบแห่งวากันดาออกตามหาไวเบรเนียมนอกประเทศสำหรับผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจอยู่นะ เพราะว่าไวเบรเนียมค่อนข้างที่จะออกนอกประเทศนี้ไปเยอะมากๆ ซึ่งด้วยเหตุนี้เองครับซีรีส์ Eye of Wakanda ครับ จะเป็นซีรีส์อันเดียวกันหรือเปล่า ที่เคยพูดออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีซีรีส์ที่พูดถึงเรื่องราวของโอคุเย spin-off ท่านนายพลหัวหอกสูงสุดของวากันดาซึ่งถูกสั่งปลดให้เป็นพลเรือนธรรมดา และเขาก็ได้กลายมาเป็นตัวละครลับ Midnight Angel นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ครับก็ยังไม่ทราบว่า Eye of Wakanda เป็น Black Panther Project เดียวกันกับที่ประกาศว่าจะพัฒนาโปรเจกต์เดี่ยวของโอคุเยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า แต่ทว่าโปรเจกต์นั้นครับ เคยมีการรายงานว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ Live Action จะไม่เหมือนกับของทาง Eye of Wakanda นะ ที่จะเป็นตัวของ ที วี Series แล้วก็เป็น Animation แล้วก็ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เน็ตมัวโปรดิวเซอร์ของ Black Panther Wakanda Forever ได้ระบุถึงภาคแยกนี้เอาไว้ด้วยครับว่าหนังสปินออฟของ Black Panther อาจจะไม่ได้ไปไกลเท่าที่ผู้คนอยากจะให้มันเป็นนัก และเสริมว่าพวกเขามีไอเดียดีๆ มากมาย ที่เราก็ยังคงพูดคุยกันกับไรอันคูกเลอร์ผู้กำกับของ Black Panther ดังนั้นเราต้องมารอดูกันครับว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ Black Panther Wakanda Forever จบไป เรื่องราวสปินออฟภาคแยกของประเทศแห่งนี้ก็ตอนนี้ค่อนข้างที่จะดูเงียบๆอยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วแฟนๆต้องรอจนกว่า Marvel Studio จะเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Eye of Wakanda ต่อไปครับผม เพื่อดูว่าภาคแยกของโอคุเยนั้นจะถูกพัฒนาให้เป็นซีรีส์แอนิเมชันที่กำลังพูดถึงและประกาศออกมาอยู่นี้หรือเปล่า ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับ ผมได้ไปค้นข่าวนี้ขึ้นมาหลังจากที่ผมไปเจอข้อมูลนี้มาก่อน มันเป็นสกู๊ปของ Can We Get Some Toast ครับ ที่ได้โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้เลย ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาของ Deadpool นะ แต่เขาก็มีเสริมห้อยท้ายมาว่า Eye of Wakanda นั้นจะแนะนำตัวละคร Iron Fist คนใหม่ด้วย โดยจะมีหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจาโนรา ดูเหมือนจะเป็นตัวละครใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับซีรีส์นี้ครับ จาโนราจะทำงานร่วมกับวากันเดียนที่ชื่อว่าบราซา ซึ่งบราซาคนนี้หรือเปล่าที่จะเป็นนักรบผู้เดินทางออกนอกประเทศ เดินทางไปทั่วโลก เพื่อตามหาสิ่งประดิษฐ์ไวเบรเนียมที่เป็นอันตราย นี่ก็เป็นข้อมูลของทาง Can We Get Some Toast นะครับ ผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการข่าวลือ แล้วก็ถูกต้องมาแบบหลายสกู๊ปเอามากๆครับสำหรับคนนี้ แล้วก็ในทางฝั่งของ เอ็ม ซี ยู ครับก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ตัวละครใหม่ค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงออกมาค่อนข้างเยอะครับ ล่าสุดเองก็มีตัวละครใหม่จากทางฝั่ง Native America ที่มีพลัง โอ พี มากๆ อย่างคาโฮรีครับที่ได้เดบิวต์เข้ามาใหม่ใน What If Season สอง ผมรู้สึกว่าเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับกับการเข้า เอ็ม ซี ยู ต้องรอดูต่อไปครับว่าข่าวนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ออกมาอีก จะมีตัวละครใหม่ๆโผล่มา แล้วก็ Eye of Wakanda จะใช่อันเดียวกันหรือเปล่ากับสปินออฟของโอคุเยครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา ยี่สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง สาม แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอครับ เขาแถม วี ไอ ยู Premium ไปอีกฟินๆ ใช้ได้ทั้งอีเมลตัวเองเลยครับ ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย แค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ